สวัสดีค่ะเด็กๆอนุบาลสองที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เรากลับมาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อจากเรื่องเมื่อวานที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปนะคะจากเมื่อวานที่เราเรียนรู้เรื่องของรูปทรงเรขาคณิตกันไปแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ครูทรายจะมาให้เด็กๆนะคะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเรขาคณิตสร้างสรรค์ค่ะให้เด็กๆนำรูปทรงเรขาคณิตมาสร้างสรรค์เป็นผลงานตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นที่เด็กๆจะไปสร้างสรรค์ผลงานนะคะเรามาทบทวนรูปทรงเรขาคณิตกันก่อนนะคะค่ะ จำได้ไหมคะเด็กๆรูปทรงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ต่อไปค่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะเด็กๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ต่อไปค่ะวงกลม วงกลม วงรีวงรี สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม หกเหลี่ยม ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะเด็กๆดูตัวอย่างการสร้างสรรค์ผลงานของครูทรายจากรูปทรงนะคะจากรูปทรงต่างๆนะอ่ามาดูกันเลยค่ะค่ะรูปแรกค่ะเป็นรูปของเพนกวินค่ะเด็กๆ เพนกวินของครูทรายใช้รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าและสี่เหลี่ยมจัตุรัสในการสร้างสรรค์ผลงานค่ะ ต่อไปค่ะ รูปเสือค่ะเด็กๆครูทรายก็ใช้รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าและสี่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะ สิงโตค่ะเด็กๆสิงโตของครูทรายก็ใช้รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าและสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะ สุนัขค่ะเด็กๆหรือว่าน้องหมาของเด็กๆนะคะก็ใช้รูปทรงสี่เหลี่ยม จัตุรัสและสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรูปทรงวงกลมค่ะครูทรายก็มาสร้างสรรค์ผลงานเป็นรูปแม่ไก่ค่ะเด็กๆต่อไปค่ะ ปลาหมึกค่ะปลาหมึกของครูทรายครูทรายก็ใช้วงกลมเหมือนกันค่ะมาสร้างสรรค์ให้เป็นผลงานเป็นปลาหมึกนะคะ ต่อไปค่ะ สิงโตค่ะสิงโตของครูทรายครูทรายก็ใช้วงกลมเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้ใช้เฉพาะหน้านะคะ ค่ะต่อไปค่ะ ปลาค่ะปลาของครูทรายครูทรายใช้รูปวงรีนะคะในการสร้างสรรค์เป็นปลานะคะ ค่ะต่อไปค่ะเป็ดค่ะเด็กๆเป็ดของครูทรายใช้วงกลมกับวงรีในการสร้างสรรค์เป็นตัวเป็ดนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ สับปะรดค่ะเด็กๆ สับปะรดของครูทรายก็ใช้วงรีในการสร้างสรรค์ผลงานสับปะรดนะคะ เด็กๆลองวาดรูปตามครูทรายได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆคะรูปสามเหลี่ยมค่ะ ครูทรายก็จะมาสร้างสรรค์เป็นตัวปลาค่ะ เห็นไหมคะ สามเหลี่ยมก็สร้างสรรค์เป็นปลาได้ วงรีก็สร้างสรรค์เป็นตัวปลาได้ เด็กๆหยิบกระดาษขึ้นมาวาดพร้อมกับครูทรายได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ สามเหลี่ยมของครูทราย ครูทรายก็วาดเป็นแม่วัวนะคะ ครูทรายใช้เฉพาะหน้าอย่างเดียวค่ะ ไม่เอาลำตัวมานะคะ ต่อไปค่ะ สิงโตของครูทรายค่ะ ครูทรายก็จะใช้ใบหน้าเหมือนกัน ครูทรายไม่ได้ใช้ลำตัวของสิงโตนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ รูปสามเหลี่ยมสามารถสร้างสรรค์ได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ต่อไปค่ะ แตงโมค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ แตงโมหั่นเป็นชิ้นจะมีรูปทรงคล้ายกับทรงสามเหลี่ยมนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ อืม สำหรับหน้านี้นะคะ จะเป็นการสร้างสรรค์ผลงานเป็นรูปภาพตามจินตนาการเป็นเรื่องราวนะคะ เป็นเรื่องราวตามจินตนาการนะคะ โดยครูทรายก็จะใช้รูปวงรี วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ มาสร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการค่ะ เด็กๆก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการเหมือนครูทรายได้นะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆจดจำรูปทรงต่างๆได้แล้วใช่ไหมคะ และเด็กๆสามารถสร้างสรรค์ผลงานเป็นตามจินตนาการของเด็กๆได้แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกสร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการกันนะคะ เด็กๆเตรียมตัวพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆเปิดหนังสือนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่สิบเก้าค่ะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่สิบเก้าแล้วหรือยังคะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ค่ะ ในหน้าที่สิบเก้านะคะ ก็คือเรขาคณิตสร้างสรรค์ ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพต่อเติมรูปทรงเรขาคณิตตามกำหนดและระบายสีภาพนะคะ ครูทรายกำหนดรูปทรงวงกลมมาให้เด็กๆ ครูทรายมีตัวอย่างให้เด็กๆนะคะ ตัวอย่างของครูทรายคือหนอนนะคะ เด็กๆจะวาดตามครูทรายก็ได้ หรือเด็กๆจะต่อเติมตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไป ข้อที่สองที่ครูทรายกำหนดให้เด็กๆมาคือรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ตัวอย่างของครูทรายก็คือหุ่นยนต์นะคะเด็กๆ เด็กๆวาดหุ่นยนต์ตามครูทรายก็ได้ หรือจะสร้างสรรค์เป็นผลงานรูปแบบอื่นตามจินตนาการของเด็กๆก็ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆทำหน้าที่สิบเก้าเสร็จเด็กๆมาต่อหน้าที่ยี่สิบนะคะ ในหน้าที่ยี่สิบเหมือนเดิมค่ะ เรขาคณิตสร้างสรรค์ให้เด็กๆวาดภาพต่อเติมรูปทรงเรขาคณิตตามที่กำหนดและระบายสีได้เลยนะคะ เด็กๆคะครูทรายให้มาเป็นทรงกรวยนะคะ เมื่อวานเราเรียนไปแล้วทรงกรวยมีรูปอะไรได้บ้างอ่ะวันนี้ครูทรายนำรูปทรงกรวยมาวาดเป็นปลาหมึกค่ะเด็กๆ หรือเด็กๆอาจจะเรียกว่าแมงกระพรุนก็ได้ค่ะ หมึกก็ได้แมงกระพรุนก็ได้ เด็กๆสามารถวาดตามตัวอย่างของครูทราย หรือเด็กๆจะสร้างสรรค์เป็นผลงานของตัวเองก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ รูปทรงที่ครูทรายกำหนดมาให้นะคะ ก็จะเป็นทรงกระบอก ครูทรายมีตัวอย่างมาให้ก็คือผีเสื้อใช่ไหมคะ เด็กๆจะวาดผีเสื้อตามครูทรายก็ได้ หรือเด็กๆจะวาดต่อเติมตามจินตนาการของเด็กๆก็ได้ค่ะ เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้วเด็กๆสามารถระบายสีให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆเสร็จในหน้าที่ยี่สิบแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อในหน้าที่ยี่สิบเอ็ดกันนะคะ ในหน้าที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เรื่องของเรขาคณิตหลากสีค่ะ เดี๋ยวหน้านี้นะคะครูทรายจะให้เด็กๆระบายสีภาพรูปเรขาคณิตให้สัมพันธ์กับภาพที่กำหนดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หน้านี้จะเป็นวงกลมใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ครูทรายก็จะมีวงกลมสีฟ้า วงกลมสีส้ม วงกลมสีม่วง วงกลมสีเขียว เดี๋ยวเรามาดูวงกลมสีฟ้ากันก่อน อ่ะ ค่ะ ครูทรายทำลูกศรสีฟ้านะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆดูนะ สังเกตนะ ครูทรายชี้วงกลมสีฟ้าด้วยลูกศรสีฟ้า จากนั้นเราก็จะมาระบายสีวงกลมด้วยสีฟ้าค่ะ อ่า เด็กๆระบายสีเลยค่ะ ครูทรายระบายสีฟ้าแล้วนะคะ เด็กๆดูตามครูทรายเลยนะคะ อ่า เรากลับมาดูทางด้านซ้ายมืออีกค่ะ อ่า ครูทรายทำลูกศรสีส้ม วงกลมสีส้ม เดี๋ยวเราก็มาระบายสีส้มค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ วงกลมสีม่วง อ่า เด็กๆดูนะ เราเลือกวงกลมสีม่วงเรามาระบายสีวงกลมสีม่วงต่อไปค่ะเหลือสีสุดท้ายคือสีอะไรคะเด็กๆสีเขียวค่ะใช่แล้วค่ะเราก็มาระบายสีด้วยสีเขียวเห็นไหมคะครบทุกสีแล้วนะคะก็คือสีฟ้าสีส้มสีม่วงแล้วก็สีเขียว ส่วนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะและสามเหลี่ยมให้เด็กๆระบายสีด้วยตัวเองค่ะเด็กๆทำตามตัวอย่างข้อที่หนึ่งได้เลยนะคะค่ะต่อไปนะถ้าเด็กๆเสร็จในหน้าที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันในหน้าที่ยี่สิบสองค่ะในหน้าที่ยี่สิบสองนะคะครูทรายก็จะมีสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับรูปเรขาคณิตนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างล่างอ่าจะมีรูปอะไรบ้างก็จะมีรูปดวงอาทิตย์รูปสามเหลี่ยมภูเขารูปวงกลมวงรีสามเหลี่ยมมาต่อเติมกันกลายเป็นรูปดอกไม้แล้วก็สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมมาต่อเติมกันกลายเป็นรูปบ้านรูปวงรีและรูปสี่เหลี่ยมมาต่อกันกลายเป็นรูปต้นไม้แล้วก็รูปสี่เหลี่ยมกับรูปวงกลมมาต่อเติมกลายเป็นรูปรถไฟเห็นไหมคะเด็กๆสังเกตตามครูทรายได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้านี้เขาจะให้เด็กๆทำอะไรนะคะเขาจะให้เด็กๆระบายสีภาพรูปเรขาคณิตตามที่กำหนดค่ะมาดูกันเลยค่ะวงกลมค่ะเขากำหนดให้เด็กๆระบายสีวงกลมส่วนประกอบด้านล่างสิ่งไหนเป็นวงกลมให้เด็กๆระบายด้วยสีแดงต่อไปค่ะส่วนประกอบที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้เด็กๆระบายสีด้วยสีเหลืองต่อไปค่ะส่วนประกอบที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้เด็กๆระบายสีด้วยสีส้มต่อไปค่ะส่วนประกอบที่เป็นรูปสามเหลี่ยมให้เด็กๆระบายสีด้วยสีฟ้าต่อไปค่ะส่วนประกอบที่เป็นวงรีให้เด็กๆระบายสีด้วยสีเขียวนะคะเด็กๆอืมเด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะแล้วระบายให้อยู่ในกรอบไม่ออกนอกกรอบนะคะค่ะต่อไปค่ะ เราจะไปดูนะหน้าต่อไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าต่อไปกันนะคะ หน้านี้ครูทรายจะให้เด็กๆทำเองนะคะ ฝึกทำด้วยตัวเอง คำสั่งของหน้านี้จะให้เด็กๆนะคะ นับจำนวนรูปเรขาคณิตจากภาพที่กำหนด และเติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆดูนะ ข้อที่หนึ่งเป็นรูปผู้ชายถือลูกโป่งนะคะ เด็กๆดูนะ ถ้าเป็นวงกลมให้เด็กๆนับจำนวนวงกลมแล้วเติมลงไปว่ามีวงกลมเท่าไหร่ ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมให้นับนะคะว่าสามเหลี่ยมมีจำนวนเท่าไหร่แล้วให้เด็กๆเติมตัวเลขลงไปนะคะ หน้านี้ครูทรายจะให้เด็กๆฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ เด็กๆนับจำนวนด้วยตัวเองนะคะ แล้วเด็กๆทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูทรายฝากให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ ทำให้สวยๆนะคะ สร้างสรรค์ผลงานรูปทรงเรขาคณิตให้สวยๆนะคะ แล้วเราค่อยมาพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย